ครับสวัสดีคนดูทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง MUMMY CHANNEL อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะมื้อนี้ MUMMY CHANNEL มาเสนอเกม Sun Moon อีกสักครั้งเนาะโชคชะตาแห่งตะวันและจันทราเนาะเกมนี้ก็เป็นถือว่าก็ยังเป็นเกมใหม่ของค่าย พี จี อยู่เนาะทุนที่เก้าร้อยบาทเนาะแอดเตรียมทุนมาเก้าร้อยขอขยับ bet นิดนึงเนาะเก้าร้อยก็ bet สี่สิบไปเลยสิจ้าแม่ยั่วๆจ้า โอ้โห เงียบเหลือเกินอ้าวมาแล้วดอกนี้คูณห้าคูณสี่มับเข้าให้ดอกแรกคูณเก้าแปดร้อยสิบบาทจ้าแม่ โอ้โห ดอกเดียวเลิกได้ไหมเนี่ย <laughs> ได้มาครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้โห สวยอ่ะชอบที่ตัวคูณนี่แหละนะทุกคน แอดก็ขอแนะนำอยู่เนาะเกมนี้นะ เพราะว่ามันมีตัวคูณโอกาสที่เราได้ตังค์ก็เยอะเนาะสำหรับเกมนี้แอดก็เล่นเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วเนาะ เกือบ เกือบหนึ่งทุ่มแล้ว คนดูของแอดกินข้าวเย็นกันหรือยังเอ่ย ส่วนแอดนี่มัวแต่เล่นเกมก็ยังไม่ได้กินเลยเนาะ ขอจบ อี พี นี้ก่อนถึงจะกินข้าวกัน ระหว่างนี้แอดก็ โอ้โห คูณห้า คูณสาม หมา มาสิแม่ ต่ออีกเปล่า อ่ะ สำหรับระหว่างนี้แอดก็ขอฝากโปรโมชั่นดีๆของ ยี่สิบสอง ฟันไว้ด้วยนะคะทุกคน เพียงฝาก ห้าร้อย บวกฟรี หนึ่งร้อย เนาะ ฝากผ่าน True Wallet สามารถจัดได้ทุกค่ายเกมกันเลยทีเดียวเนาะหรือว่า เอ้ย และโปรนี้ก็มีทำเทิร์นถึง หก เท่าด้วยนะคะทุกคน หรือว่าใครที่ไม่อยากรับโปรก็สามารถฝากขั้นต่ำผ่าน True เพียง สามร้อย บาทก็จัดได้เหมือนกันจ้า เข้าไปจัดกันเลยเนาะ ส่วนคำอธิบายก็ใต้คลิปกันเลยนะคะแม่ อือหือ กำลังแตก ยัวยัวดอกนี้ พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลยจ้ะทุกคน โอ้โห ช่วงนี้กำลังมือขึ้น ช่วงนี้กำลังดวงขึ้นนะคะทุกคน โอ้โห ไปแล้วจ้ะ รางวัลก้อนโตอีกแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ดอกนี้จ้า โอ้โห เป็น สองพันเก้าร้อย แล้วนะ สองพันเก้าร้อย แล้วก็ แอดก็ขอไปต่อก่อน ก็ยังไม่หยุดเหมือนเดิมแหละเนาะ ก็ขอไปต่ออีกสักหน่อยว่า เผื่อจะวันนี้เผื่อจะมีดวงเนาะ สองสามวันนี้เผื่อจะมีดวงไงทุกคนเนาะ ก็ขอเสี่ยงดวงไปก่อนก็แล้วกัน ชึบ ขอ scatter ลงสวยๆที อ่ะ คูณสอง มัฟอีกเปล่าเนี่ย อือหือ วายลงทำไมไม่เชื่อมเนี่ย ชึบ สำหรับเกมนี้ถ้า scatter ลงก็คือหายห่วงเลยนะคะทุกคน ถึงแตกไม่แตกก็คูณไปเรื่อยๆเนาะ ต้องมีแตกสักครั้งแหละภายใน free spin ของเราเนาะ แอดก็ขอตอนคูณเยอะๆก็แล้วกัน <laughs> ชึบ อือหือ หรือจะเงียบ โอ้โห วายสองตัว ไม่คูณนะคะดอกนี้ โอ้โห ก็ไม่เป็นไร ก็ปั่นทุนก็ยังเหลืออยู่เนาะ ทุน เก้าร้อย บาทจ้าทุกคน ชึบ ก็ตอนนี้ก็เป็น สองพันห้าร้อย แล้วนะคะ แต่ขอไปต่อยังไม่หยุดเนาะ เผื่อจะได้เยอะกว่านี้ไง <laughs> เนาะทุกคน ก็ไม่แนะนำให้ทุกคนทำตามแอดนะคะ ได้ สองพัน ก็ตังเยอะอยู่นะคะ ถือว่าเยอะอยู่ แต่ว่าแอดไม่รู้จักพอไงคะ <laughs> แอดก็ขอไปต่ออีกสักหน่อย สักหน่อย โอ้โห scatter แกจะเลยไปไหนเนี่ย มัฟ อือหือ เฮ้ย ถ้า scatter ลงนี่ สุดยอดเลยเนี่ย ชึบ อือหือ โอ้โห ล่าสุด โอ้โห นึกว่าจะเงียบซะละ ชึบ อือหือ สี่สิบแปด โอ้โห เน็ตยาวทุกคน โอ้โห เจอปัญหานี้อีกแล้ว เน็ตทูนะคะเนี่ยที่แอดใช้อ่ะ เน็ตยาวเหลือเกิน อ้าว ดอกนี้ แตกคูณสี่ อ้าว มัฟอีกเปล่าเนี่ย อื้อหือ ดอกนี้สวย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง โอ้โห รางวัลก้อนโตมาเลยจ้า ว่าแล้ว ว่าแล้วก็ต้องมีดวงดีกันมั่งแหละ พันสามสี่สิบสี่บาทดอกนี้ โอ้โห ก็ถือว่าสวยสุดจัด อ่ะ เป็น สามพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด โอเคเนาะ ได้มาอีกอยู่เนาะ เพิ่มมาอีกก็ อี พี นี้แอดก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของแอดเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ อ่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า